สาวหัวแข็งเชอรี่บอร์นมัธ FC จะเปิดสนามไวทอลิตี้สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ศัลยกรรมเชลซีคืนวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายนนี้ เวลา 20 นาฬิกาทีมหนึ่งอยู่ในห้องฉุกเฉิน เจอกับอีกทีมหนึ่งที่อยู่ในห้อง ICU ศึกแห่งผู้ป่วยในที่ต้องมาเจอกันในนัดนี้ เจ้าบ้านเดอะเชอรี่ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 16 ของตารางคะแนนแข่ง 4 เสมอ 2 แพ้ 2 คำว่าชนะไม่ต้องเอามาคุยกัน ยิง 4 เสีย 7 ผลต่างประตูได้เสียติดลบ 4 ประตู มีคะแนนอยู่ 2 แต้ม เด้งเด้าเป่าแคนอยู่โซนท้ายตาราง ส่วนผู้มาเยือนในนัดนี้ อาการก็ยังไม่ดีไม่หนีกันเท่าไหร่ เชลซียังไม่ฟื้น ปัจจุบันยืนอยู่ในอันดับที่ 12 ของตาราง แข่ง 4 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิง 5 เสีย 5 ผลต่างประตูได้เสียเป็น 0 มีอยู่ 4 คะแนนถ้วนวนเปลี่ยนวนเวียนอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ไม่รู้ว่าพี่แกจะติดใจอะไรนักหนากับอันดับตรงนี้ ย้อนมาพูดถึงเจ้าบ้านผลงานโคม่า ล่าสุดบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดมา 2-2 เริ่มทำแต้มมีคะแนนกับเขาบ้าง หมอดูอาการกำลังจะถอดสายน้ำเกลือเสือกหันมาเจอ อ้าว นั่นนี่เชลซีนี่หว่า ตัดสินใจให้นอนรอดูอาการหลังจากนั้นนี้ก่อนละกันว่ามันจะไปอยู่ในส่วนไหนของตารางคะแนน ส่วนผู้มาเยือนก็เหมือนจะทรงดีสุดท้ายก็ทีเหลว เขาให้ปฏิรูปแต่ดันไปบอกพัฒนาร่วมกัน สุดท้ายผลงานก็เลยครึ่งๆกลางๆอย่างที่เห็น อุตส่าห์เรียกฟอร์มด้วยการถล่มลูตันทาวน์มาได้ 3-0 นึกว่าพี่เขาจะมาแล้ว ล่าสุดคาบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ซัดซะเยี่ยวแตกคาที่ กลับมานอนสมในห้องฉุกเฉินตามเดิมหัวจะปวด 15 นัดที่ซัดกันมาแบบ head to head เชลซีดูทรงดีกว่าเพราะเอาชนะไป 10 เสมอ 1 และแพ้บอร์นมัธแค่ 4 นัดเท่านั้นเองพอจะปลุกใจให้ฮึดได้บ้าง หากว่ามองทิศทางจากสถิติตรงนี้ นัดล่าสุดที่ฟัดกันมาในปีนี้ของฤดูกาลที่แล้วเชลซีก็ทำได้โดยการบุกไปขย้ำบอร์นมัธมา 3-1 มวลรวมก็ทำได้ดีกว่า ถือว่ามีแต้มต่อพอสมควรฟอร์ม 5 นัดหลังเมื่อนำมาเทียบกันแม้ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ แต่ก็ดูจะเอียงมาทางทีมเยือนบ้างเล็กน้อย ดูจากอาการและสภาพทีมในช่วงนี้ ความกดดันน่าจะถาโถมมาสู่ทีมเจ้าบ้านมากกว่าพอสมควร เจ้าบ้านคงพยายามจะไม่แพ้และหวังถึงสามารถเอาชนะได้ ในขณะที่ทีมเยือนคงจะพยายามเอาชนะให้ได้ในนัดนี้ และพวกเขาคงไม่หวังแค่ผลเสมอและแบ่งคะแนนอย่างแน่นอน แต่หากมองดูด้วยกันทั้งคู่ที่จิตใจย่ำแย่พอๆกัน มองว่าไม่น่าจะเป็นงานง่ายที่ชนะกันขาดกระจุยจนกระจาย ทีมเยือนอย่างเชลซีคงไม่แพ้ แต่อาจจะชนะแบบกระเสือกกระสนก็เป็นได้